สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีพิจิก ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังรับชม แล้วก็สมาชิกติดตามทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ แม่หมอก็ขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆหน่อยนะคะว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้องการให้อ่านไพ่แบบใหม่ โดยอ่านรวมกันทีเดียวเลย หรือว่าจะเป็นแบบเดิมคะที่อ่านแบบแยกแบบนี้ เพราะว่า ต้องการอยากรู้ เพราะว่าบางคนอาจจะเบื่อแล้วอ่านแบบนี้อยากจะเปลี่ยนใหม่ ก็ลองแสดงความคิดเห็นมานะคะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะได้รู้ว่า เป็นแบบไหนอะไรสิ่งที่คุณต้องการ ก็สามารถให้คำคอมเมนต์แล้วก็คำแนะนำติชมต่างๆได้นะคะ อันนี้เราก็ลองมาดูว่าสำหรับเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็มาดูว่า ส่งท้ายปีจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง เกี่ยวกับความรักของคุณ ก็มาดูไพ่พื้นฐานชะตาชีวิตของคุณก่อนเลยว่าได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณได้สองถ้วย เดวิล ห้าถ้วย จัสติก เก้าดาบ สเต็ง สี่ดาบ เก้าเหรียญ กงล้อ แล้วก็ไพ่ใบสรุปของคุณ เดฮังแมน ได้แฮงแมน ไพ่สรุป จากที่ดูภาพไพ่ หลายๆคนและหลายคู่เลยนะคะ ชาวราศีพิจิก จากที่ดูๆนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่กรรมหรือว่าคู่กัน ก็ยังหนีไม่พ้นความขมขื่นอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่าคุณได้สองถ้วย ในตัวตนของคุณก็จริง แต่คำว่า คู่ก็มีความหมายหลายแบบ ถ้าคู่กรรมก็เหมือนกับว่าเดวิลกับสองถ้วยเนี่ยเป็นความรักแบบที่เหมือนกับว่าสามวันดีสี่วันร้าย สามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวเลิก มันเป็นอะไรที่ตัดกันไม่ขาดอะ เพราะว่ามีไพ่กงล้ออะ เป็นความรักที่เหมือนคนมีกรรมอะ ยังไงก็ต้องทนอยู่แล้วก็อยู่ทน หลีกหนีไม่พ้น หนีกันไม่พ้น ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด อันนี้คือคู่กรรม ที่อยู่ก็ มันมีทั้งทุกข์แล้วก็สุขปะปนกัน ส่วนด้าน คนที่เป็นคู่กัน คู่แท้ ก็คือไพ่กงล้อแล้วก็สองถ้วย เป็นไพ่ที่มีความรักแล้วก็เหมือนกับว่ามีความเกื้อกูล เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน เหมือนเป็นความที่โชคชะตาฟ้าลิขิต เหมือนขีดชีวิตให้คุณ มาได้พบเจอเจอกันไม่ช้าก็เร็ว เพราะว่าจากที่ดูแล้วนะ ต่อให้ชาวราศีพิจิกจะเข้มแข็งแข็งแกร่งเพียงใด คุณได้สเต็งเนี่ย คุณมีความรู้ความสามารถ คุณมีความฉลาด แล้วก็มีสติปัญญาพอ ที่จะเอาตัวรอด แล้วก็พึ่งด้วยตัวเอง พึ่งลำแข้งตัวเอง ไม่ต้องพึ่งคนอื่น แต่ ความแข็งแกร่งของคุณมันก็เป็นเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว ลึกๆภายใต้จิตใจของคุณนั้น อ่อนล้าหมดแรงเต็มที เพราะว่าคุณได้เก้าดาบ มันเป็นอะไรที่เครียดที่ทุกข์ แล้วก็แฮงแมนเป็นไพ่ใบสรุป นั่นก็หมายความว่าชีวิตความรักของคุณ มีแต่ความผิดหวัง ทุกข์ซ้ำซาก ไม่รู้จักจบสิ้น สำหรับคนโสด บอกได้เลยว่าโสดแล้วสวยรวยมาก แต่ถ้าอยากได้คู่ กรณีคนโสดมีโอกาสได้คู่ แล้วก็คนที่คบหาดูใจกันมาได้สักระยะหนึ่งนะ ถ้าต้องการที่จะตกลงแต่งงานมั่นหมายอะไร ก็สามารถทำได้นะ พากันไปผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานไปสู่ขอได้ แล้วก็พากันไปจดทะเบียนสมรส มีโอกาสที่ดีเพราะว่าได้จัตติหมายถึงเกี่ยวกับกฎหมายด้วย ถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะ สามารถพากันไปจดทะเบียนสมรสได้ ส่วนสำหรับคนที่ มีคู่แล้ว กรณีคนมีคู่ บางคู่บางคน อาจจะต้องทนอยู่ หรือว่าอยู่ทน ก็คงต้องนั่งทำใจกันต่อไป แต่กรณีที่ไม่อยากอดทนต่อไปแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ เพราะว่า หวานอมขมกลืนมานานแล้ว หมดทางเยียวยาหาวิธีแก้ไข ก็คงต้องเลือกทางใครทางมัน อาจจะทำการแยกทางหย่าร้างหรือว่าอยู่ห่างไกลแยกกันไปก่อน แล้วก็มีการดำเนินคดีเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้น สำหรับคนที่เคยจดทะเบียนแล้วก็ อาจเป็นไปได้ว่าจะพากันไป ทำการหย่าร้างดำเนินการทางด้านกฎหมาย ตกลงสัญญิงสัญญาที่ว่า จะมีใครที่รับผิดชอบเกี่ยวกับลูกกับเต้า ก็มีความเป็นไปได้ว่าทำเอกสารสัญญาเกี่ยวกับการดูแลรับผิดชอบเรื่อง ลูกบุตรหลานต่อไป เพราะว่า ตามที่ ดูๆแล้วนะ ถ้ากรณีบางคู่บางคนถ้ายังไม่หมดบุญหมดวาสนาต่อกัน ก็ยังต้องมีวันที่โคจรกลับมาเจอกันใหม่ มีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณได้ไพ่กงล้อ แล้วก็ไพ่ถ้วยคู่ในดวงชะตาชีวิตของคุณ อันนี้เราก็ลองมาดู เกี่ยวกับคนโสด คนโสดที่มี คนคบหาดูใจดูใจกันอยู่ ไปไปมามาหรือว่า ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการ แล้วก็คนมีคู่มีครอบครัวที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็กรณีกรณีพิเศษสำหรับมือที่สาม ว่าจะเป็นอย่างไรเราก็มาดูเจาะลึกกันเลยว่าทั้งตัวตนความคิดความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์นั้น จะเป็นอย่างไร เราก็เริ่มจากคนโสดก่อนอันดับแรกคนโสดตัวตนของคุณได้เจ็ดเหรียญ คนโสดตัวตนของคุณมีเรื่องให้คิดหนักส่งท้ายปี จะเอายังไงดี จะหยุดแค่นี้หรือว่าจะไปต่อ ลักษณะเหมือนว่าก้มหน้าก้มตาทำหน้าตาครุ่นคิด ชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์จนวินาทีสุดท้ายเลยก็ว่าได้ ดูจากภาพไพ่แล้วไม่มีความสุข ตำแหน่ง ตัวตนของคนรักคุณได้เก้าเหรียญ ไพ่พื้นฐานก็ได้เก้าเหรียญ ตัวตนคนรักคุณเขามีชีวิตชีวาลันล้าลันล้าหน้าตาสดใสผ่องแผ้วเพลิดเพลินพรรณลายสบายสบายไม่ซีเรียส เหมือนกับว่าเขาใช้ชีวิตมีความสุขไปวันๆ ตำแหน่งความคิดความรู้สึกของคุณได้เก้าไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของคุณอยากจะถอดใจนะวันละหลายครั้งวันละหลายรอบเลย วันวันหนึ่งนั่งแต่ถอนหายใจ รักสุดตัวทุ่มสุดใจแต่สิ่งที่คุณได้รับ มันเหมือนกับว่า ไม่สมบูรณ์แบบ ความคิดความรู้สึกของ คนรักคุณได้เดอะซัน ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ มองเห็นแล้วว่าตะวันยิ้มแฉ่งมาแต่ไกลบอกได้คำเดียวว่าจิตใจเขาช่างเป็นอะไรที่เบิกบานมากๆขอบอกเลยจากภาพไพ่เห็นได้ชัด เหมือนกับว่าเห็นได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแบบไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขามีความสุขแฮปปี้เหมือนกับตัวตนของเขา อันนี้มาดูตำแหน่งความสัมพันธ์ของคุณคุณได้ Magician ค่อยโล่งใจหน่อย Magician ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เพราะว่า ไพ่ Magician ของคุณ ตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นอะไรที่สวยงามมากได้ไพ่ที่วิเศษสุดๆอาจจะเป็นไปได้ว่า นี่คือเป็นไพ่ที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญระหว่างคุณและก็คนรักก็ได้ สำหรับคำตอบไพ่ใบนี้คือมีอะไรที่คุณทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นไพ่ที่อย่างรู้ฟ้าดิน ดูจากภาพไพ่ก็รู้ว่าเหมือนกับว่า ผู้ชาย ชี้ไม้ขึ้นบนฟ้าแล้วก็เอานิ้วชี้ลงดิน ไพ่ความหมายนี้หมายถึง มีครบทุกอย่างอะดินน้ำลมไฟอะคุณต้องการอะไรคุณมีหมดแน่ ส่วนตำแหน่งความสัมพันธ์ ของคนรักคุณ เป็นอะไรที่น่าแปลกใจความสัมพันธ์กลับได้สิบดาบแย่สุดๆความสัมพันธ์ของเขา เหมือนกับว่า นี่คือจุดจบไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันไพ่ใบสุดท้ายสิบดาบ หมดสภาพย่ำแย่นอนแอ้งแม้งแงแก่เลยบ่งบอกได้ว่า ไม่มีอะไรเอาแน่นอนกับชีวิตมาแบบดีๆแต่ที่ไหนได้ดันมาตกม้าตายตอนจบ เพราะว่า ตัวตนเขาจิตใจเขามาแบบแฮปปี้นะแต่กลับมามีความทุกข์อีตอนมีความสัมพันธ์ แต่ตัวตนกับจิตใจของคุณนะมีความทุกข์แต่มามีความสุขอีตรงตำแหน่งความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่แตกต่างกัน เหมือนกับว่าความแตกต่างของคุณน่ะมันเป็นคนละด้านเลยนะระหว่างคุณและก็คนรักอ่ะ แต่ยังไงก็เอาใจช่วยให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เราก็เรามาดูคนมีคู่บ้าง จะเป็นอย่างไรแบบไหนนะคะ เราก็มาดูตัวตนก่อนอันดับแรกตัวตนของคนมีคู่ ว่าจะเป็นอย่างไร ตัวตนของคนมีคู่ได้สี่ดาบเหมือนไพ่พื้นฐานคุณก็ได้สี่ดาบเช่นเดียวกัน ตัวตนคนมีคู่ ถึงเวลาปลีกวิเวกขออยู่แบบเงียบๆสงบสยบความเคลื่อนไหว เพราะว่าไพ่สี่ดาบเหมือนกับว่าพอกันทีไม่อยากวุ่นวายกับใครแล้วอยากอยู่แบบเงียบๆมากกว่า ตัวตนของ คู่ของคุณได้สิบไม้เท้า ตัวตนคู่ของคุณ เหมือนเขาถูกกดดันอย่างหนักความรับผิดชอบก็เยอะมากมายตัวตนของเขาเหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้คนเดียว ดูจากภาพไพ่นะแบกไม้ไว้บนบ่าเดินเซไปเซมา ดูแล้วก็น่าสงสารเขาอยู่นะ ตำแหน่งความคิดความรู้สึกของคุณได้ The World ความคิดความรู้สึกของคุณจิตใจของคุณน่ะอยากจบ อยากจะสิ้นสุดความรู้สึกของคุณน่ะไม่อยากฝืนใจอีกแล้วเพราะว่าไพ่ใบนี้ความหมายเกี่ยวกับความรักไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเป็นไพ่ใบสุดท้ายหมายถึงการจบการสิ้นสุดการจากลาแล้วก็เริ่มต้นใหม่บนโลกใบนี้ ส่วนตำแหน่ง ความคิดความรู้สึกของ คู่ของคุณได้ชาริออตความคิดความรู้สึกของคู่คุณน่ะจิตใจเขาว่ามีความเห่อเหิมโจรทะยานดื้อรั้น มุ่งมั่นสูงไม่เชื่อฟังใครไม่ชอบการควบคุม control คือคือเขาคิดอะไรเขาเขามุ่งมั่นไปแต่สิ่งนั้นโดยไม่ยอมรับฟังหรือว่าเชื่อฟังใครมีความมั่นใจในตัวเองสูง ตำแหน่งความสัมพันธ์ของคุณ เก้าดาบไพ่พื้นฐานก็ได้เก้าดาบ ความสัมพันธ์ของคุณดูจากภาพไพ่ เหมือนจะดีนะทำท่าแหมเซ็กซี่สวยงามเชียวแต่ไม่ใช่นะ คุณกำลังนอนเอามือก่ายหน้าผากเครียดคิดมากสังกะตายอย่างมากมายมหาศาล เป็นอะไรที่ทุกข์ อันนี้ตำแหน่งความสัมพันธ์ของคู่ของคุณเป็นอย่างไรได้ไพ่กงล้อไพ่พื้นฐานก็ได้กงล้อ ความสัมพันธ์ของคู่คุณก็เหมือนเดิน ทวนเข็มนาฬิกานะ มีช้าบ้างเร็วบ้างบางครั้งก็เหมือนกับว่า หยุดอยู่กับที่แต่ที่แน่ๆดูแล้ว เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณ คุณละคู่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณยังไงก็หมุนแล้วก็โคจรมาพบกันยังไงก็หนีกันไม่พ้น ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ อันนี้เราก็ลองมาลุ้นดูสำหรับมือที่สามบ้างว่าความรักจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปนะคะ กรณีพิเศษมือที่สามนะคะ ตัวตนของแฟนคุณคำว่าแฟนคุณก็หมายถึงเป็นแฟนของชาวราศีพิจิกหรือว่าอดีตแฟนของชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็ปัจจุบันมาเป็นแฟนของมือที่สามนะคะ อย่าได้งงนะคะเพราะว่า ต้องใช้คำว่าแฟนคุณก็จะได้รับรู้เพราะว่าบางคนอาจจะงง ตัวตนของแฟนคุณได้ เอ็มเพรส เป็นไพ่ที่ดีนะตัวตนของแฟนคุณเนี่ย จากภายนอกนะดูจากภายนอก ใครใครๆเห็นก็ต้องอยากได้เป็นแฟนนะดูดีมีเสน่ห์ครบเครื่องลักษณะท่าทางเอาใจเก่งสุภาพอ่อนโยนเพราะว่าได้ เอ็มเพรสเนี่ย ไพ่ เอ็มเพรสก็ถือว่าเป็นไพ่ที่สมบูรณ์แบบนะ เป็นไพ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์น่ะ อันนี้ตำแหน่งตัวตนของคู่กรณีคุณได้พระราชินีถือไม้เท้า ตัวตนของคู่กรณีคุณดูภายนอกเขานิ่งๆแล้วก็มีความเก่ง และเป็นคนมีฉลาดมีความฉลาดมีความสามารถ มีความรอบรู้เฉพาะตัวแต่ในใจลึกๆเขาอะเป็นคนค่อนข้างใจร้อนแล้วก็ ร้อนรุ่มในจิตใจ ตำแหน่งความคิดความรู้สึกของแฟนคุณได้ จัสติก ไพ่พื้นฐานกับจัสติก ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณจิตใจของเขาอยากทำการเหมือนกับว่าต้องการหย่าร้างหรือว่าจบสิ้น กับคนรักเก่าที่ยังไม่ได้หย่าร้างกันหรือว่าเลิกกันอย่างเป็นทางการ เหมือนกับเขากำลังคิดอยู่นะ เพราะว่าได้ไพ่จัสติกอะเกี่ยวกับกฎหมายอะ น่าจะมีอะไรที่ยังผูกพันกันอยู่ยังคาราคาซัง เขาก็เลยเหมือนกับว่ายังต้องคิด กำลังคิดอยู่ ความรู้สึกของเขาอะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรดี ควรตัดสินใจดีไหม หรือว่าจะปล่อยให้คาราคาซังอย่างนี้ต่อไป ถ้ากรณีสำหรับคนที่จดทะเบียนสมรส อันนี้เราก็มาดูความคิดความรู้สึกของคู่กรณีคุณว่าเขาคิดอย่างไร ความคิดความรู้สึกของเขาคือได้สิบไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของคู่กรณีคุณใจเขาก็มีความกัดกุ้ม กุ้มอกกุ้มใจ มีความทุกข์ไม่ใช่น้อยเลย มีความรู้สึก ที่มีความเครียดกดดัน เพราะว่าสิบไม้เท้าอ่ะ มันเป็นอะไรที่หนักอึ้งภายใต้จิตใจนะ เพราะเขาก็ยังไม่รู้ว่าแฟนคุณน่ะจะตัดสินใจอย่างไร เขาก็ยังเหมือนกับว่าแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ ส่วนตำแหน่งความสัมพันธ์ของ แฟนคุณได้ห้าถ้วยเกี่ยวกับอดีต ไพ่พื้นฐานก็ได้ห้าถ้วยเช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์ของแฟนคุณเหมือนเขายังมีความห่วงใยหรือว่ายังตัดสายใยจากคนรักเก่าไม่ได้ เขายังคิดถึงจมปักอยู่กับอดีตนะ จริงๆแล้วอะ มันยังมีความผูกพันกันอยู่ลึกๆ ความสัมพันธ์ของเขาเหมือนว่าเขาคิดถึง อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีความเสียดายอยู่ ยังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงดี มันยังมีอะไรที่ยังตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่หมด ยังมีเยื่อใยหลงอยู่บ้าง ก็จะให้ดูว่า ไพ่เกี่ยวกับอดีตนั่นก็หมายความว่าสามถ้วยที่ล้มไปเนี่ย หมายถึงอาจจะคนรักเก่า ยังเหมือนกับว่ามีความผูกพัน มีความเยื่อใยกันอยู่ ส่วนสองถ้วยด้านหลังก็หมายความว่าคนรักใหม่ที่เข้ามาในชีวิต เขาก็เลยกลายเป็นคนที่มีความทุกข์เสียเอง อันนี้ก็มาดูความสัมพันธ์ของคู่กรณีว่าเขาเป็นอย่างไร เขาได้ แฮงแมน ไพ่สรุปของเขาก็ได้แฮงแมน นั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของคู่กรณีคุณ เขาเองก็มีความมีความขมขื่น ที่ยากจะถอนตัวถอนใจได้ เมื่อเขาถลำลึกมาถึงขนาดนี้แล้ว เป็นไปได้ยากที่เขา จะถอนตัวออกมา เขาก็เลยเหมือนกับว่า ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในขณะนี้ อันนี้เราก็ลองมาดูนะคะว่าเดือนนี้จะมีใครที่มีบทบาทอิทธิพลเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวจะจับไพ่ ให้สองใบนะคะว่าจะได้ธาตุอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ เผื่อสำหรับคนโสด เผื่อมีโอกาสเปิดใจนะ ลองดูซิ ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า ลองดู คนธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็มีชาวราศีเมษ สิงห์ธนู และอีกหนึ่งใบ เผื่อเป็นตัวเลือก ธาตุไฟเหมือนกัน อ่ะ ลองดูซิ คนธาตุดิน ธาตุดินก็มีชาวราศีมังกร พฤษภ และก็กัน ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดสินใจของคุณเองเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน จงพบแต่ความสุขความโชคดีกันทุกๆคนนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ